สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เที่ยวเชียงใหม่วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่บ้านแม่สูนน้อยอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ หรือมีอะไรที่น่าติดตามบ้างอยากให้ทุกคนไปดูกันนะคะ
และที่แรกที่เราจะพาไปนะคะก็คือร้านกาแฟป้อหลวง ซึ่งร้านถูกตั้งตามตำแหน่งของเจ้าของร้าน ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแม่สูนน้อยมาก่อน ที่นี่มีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายเมนูกันเลยค่ะ และมีความพิเศษในการเสิร์ฟมากๆเลยนะคะ ที่นี่เป็นการเสิร์ฟกาแฟที่ไม่เหมือนใครเลย คือการชักลอกเสิร์ฟให้ลูกค้าถึงที่เลยค่ะ ซึ่งจะเป็นร้านบริเวณชั้น 2 นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถจิบกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มพร้อมกับการชมบรรยากาศของหมู่บ้านแบบฟินๆได้เลยค่ะ และที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะก็คือน้ำตกโป่งน้ำดังค่ะ ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก เป็นน้ำตกหินปูนขนาดเล็กที่มีความสวยงาม มีการไหลของน้ำตลอดปี ระยะทางเดินเข้าไปประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ระหว่างทางยังมีพืชพันธุ์และลำธารธรรมชาติ ให้ได้เรียนรู้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ และเมื่อเราเดินเท้าเข้าไปนะคะ ร้อนๆเข้าไปเจอกับน้ำตกเย็นๆ นี่เราแอบลงไปเล่นน้ำกันด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าเย็นฟินมากๆค่ะ ซึ่งเราจะขอแอบบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าหากใครเนี่ยยังพอมีแรงเหลือ สามารถเดินเท้าเข้าไปลึกอีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครโชคดีอาจจะเจอกับเจ้าเต่าปูลู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยล่ะค่ะ และที่ต่อไปที่เราจะมาก็คือวัดพระธาตุทันใจค่ะ เป็นองค์พระธาตุเก่าแก่โบราณที่สำคัญของคนในชุมชน ตั้งอยู่บนยอดดอย เมื่อเราอยู่ข้างบนนี้นะคะ เราจะเห็นวิวหมู่บ้านอย่างชัดเจน เชื่อกันว่าชาวบ้านคนใดได้ขอพรจากพระธาตุทันใจจะสมหวังทันใจ ปัจจุบันทางวัดได้สร้างพระเจดีย์สีทองครอบองค์พระธาตุองค์เดิมไว้ กำลังอยู่ในช่วงบูรณะรอบที่ 3 หากใครที่ได้มาเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ สามารถขึ้นมากราบไหว้สักการะพระธาตุทันใจได้ด้วยค่ะ และเมื่อเราเดินเที่ยวชมในหมู่บ้านกันได้สักพักแล้วนะคะ เราจะแอบมาเก็บของที่ที่พักของเราค่ะ ก็คือฝักฝางโฮมสเตย์ เป็นโฮมสเตย์ขนาดเล็กในชุมชนแม่สูนน้อย เป็นที่พักแบบ art stay ภายในห้องพักถูกตกแต่งด้วยภาพงานศิลปะโดยครูชุ่ม นายทองสุขสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ มี art studio ไว้ให้เราชมด้วยนะคะ ผลงานศิลปะเล็กๆน้อยๆของครูชุ่มเนี่ยมีให้เห็นอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะ ราคาที่พักก็ตกแค่คืนละ 350 บาทต่อท่าน รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ และแถมยังมีบริการนวดแผนไทยสำหรับท่านที่สนใจ คิดค่าบริการเพียงชั่วโมงละ 250 บาท หากใครสนใจจองที่พักนะคะ สามารถติดต่อได้ที่คุณทองสุขสมบูรณ์ หรือโทรที่เบอร์โทร 0861176914 หรือ Facebook ฝักฝังโฮมสเตย์ได้เลยค่ะ เมื่อเราเก็บของในที่พักกันเสร็จแล้วนะคะ พอตกเย็นค่ะ เรามาเที่ยวกันต่อที่กาดแม่สูนน้อยตวยฮอยฮีตเก่า เป็นถนนคนเดินในหมู่บ้านได้จัดขึ้นเพื่อให้คนในชุมชน มีการนำสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปของท้องถิ่น ทั้งของกินและของใช้มาจัดจำหน่าย รวมทั้งมีการแสดงต่างๆ ที่ได้แสดงถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายของชุมชนในหมู่บ้านมาให้ได้ชมกันด้วยล่ะค่ะ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและความน่ารักเป็นกันเองของชาวบ้านที่นี่
การแสดงจะมีทั้งกลองสะบัดชัย รำวงย้อนยุค ฮ้องขวัญ ฟ้อนจ้อง ฮักแต๊แม่สูนน้อย ซอ ล้านนาไทย ฟ้อนไต เต้นประกอบเพลง และยังมีการแสดงที่เป็น signature ของที่นี่ที่อยากจะแนะนำให้มารับชมเลยนะคะ ก็คือการเต้นมูเซอร์ และการฟ้อนดาบค่ะ ถนนคนเดินจะจัดขึ้นในวันเสาร์ของทุกๆสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคม ยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปีเลยค่ะ เพราะว่าช่วง 3 เดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นทำให้เราได้เดินเลือกซื้อสินค้าที่หลากหลายอย่างสบายๆชิลๆเลยค่ะ
และเช้าวันถัดมานะคะ เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่สวนส้มเจ๊แดงค่ะ สวนส้มพื้นที่ 15 ไร่ของคุณณชิภาสิริพัฒนานุกูล หรือเจ๊แดงของเรานั่นเองนะคะ ปลูกและจำหน่ายส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งและทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีส้มออกผลเต็มต้นน่าทานสุดๆเลยค่ะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและก็สามารถซื้อส้มกลับไปเป็นของฝากคนที่บ้านได้เลยนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงได้ที่เจ๊แดงหรือเบอร์โทรศัพท์ 0617982624 ค่ะ ต่อมานะคะเราไปกันที่สวนทุเรียนเฮียตีค่ะ สวนทุเรียนพื้นที่ 160 ไร่ของเฮียตีถือว่าเป็นสวนขนาดใหญ่ในหมู่บ้านเลยทีเดียวนะคะ นอกจากจะปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองและหลงลับแลแล้ว ยังปลูกผลไม้ชนิดอื่นๆ อย่างเช่น เงาะ ลิ้นจี่ ลำไย ส้ม และต้นโกโก้อีกด้วยค่ะ เยอะขนาดนี้แทบจะไม่อยากเดินออกจากสวนเลยค่ะ เดินเที่ยวกันจนเพลินเลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากมาเที่ยวสวนทุเรียนนะคะ ติดต่อได้ที่คุณพันนชัยชัยเสนาหรือเบอร์โทรศัพท์ 0811804991 ค่ะ ต่อมานะคะหลังจากที่เราไปเที่ยวที่ถนนคนเดินเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยเราแอบเห็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของหมู่บ้านค่ะ เราเลยมาบุกถึงบ้านเลยนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์จากวัสดุรีไซเคิลค่ะ เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน การสานนำเอาขยะหรือวัสดุเก่าๆ อย่างเช่น ซองกาแฟ กล่องนม หนังสือนิตยสารเล่มเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาแปรรูปรีไซเคิลเป็นกระเป๋าสะพาย ตุ๊กตาและเครื่องประดับต่างๆ งานแฮนด์เมดสวยๆ ไม่เหมือนใคร เป็นการสร้างมูลค่าให้กับคนในชุมชนบ้านแม่สูนน้อย หากใครสนใจเลือกชมและซื้อสินค้าสามารถติดต่อได้ที่คุณกุลณัฐชัยเสนา หรือเบอร์โทรศัพท์ 0811638731 ค่ะ เรามาต่อกันที่บ้านลุงตาลประธานกลุ่มเลี้ยงผึ้งป่านะคะ บ้านลุงตาลเป็นหนึ่งในพื้นที่เลี้ยงผึ้งของชุมชนบ้านแม่สูนน้อยค่ะ โดยใช้วิธีการสร้างรังผึ้งหลอกให้ผึ้งป่าได้เข้ามาอาศัย และประยุกต์ใช้โดยการนำผึ้งเนี่ยไปเลี้ยงในพื้นที่สวน เพื่อให้ผึ้งช่วยกระจายและผสมเกสรให้กับพืชพันธุ์ และเพิ่มผลผลิตให้กับพื้นที่สวนของบ้านลุงตาลนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อยากมาเที่ยวบ้านลุงตาลนะคะ ติดต่อที่คุณตาลศักดิ์ใหญ่เบอร์โทรศัพท์ 0892641653 ค่ะ และที่สุดท้ายที่เราจะมาที่บ้านแม่สูนน้อยนะคะ ก็คือวัดวิเวกการาม หรือวัดแม่สูนน้อยค่ะ เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญของชุมชนบ้านแม่สูนน้อยเลยนะคะ ตั้งอยู่ในตัวหมู่บ้าน ซึ่งเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชาวบ้านที่นี่ค่ะ ชาวบ้านจะมาสักการะบูชากันที่วัดแห่งนี้นะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้มีจุดเด่นคือภาพวาดสามมิติบนฝาผนังขนาดใหญ่ ซึ่งจะบอกเล่าเรื่องราวและวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวบ้าน ให้นักท่องเที่ยวได้มาเดินถ่ายรูปกันแบบชิคๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านแม่สูนน้อยชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีจากอำเภอฝางเชียงใหม่ หมู่บ้านเล็กๆ น่ารักที่เต็มไปด้วยไออุ่นจากทิวเขาและป่าไม้ อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น อีกทั้งจุดแลนด์มาร์คที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย รวมไปถึงผลิตภัณฑ์โอท็อปการันตีคุณภาพจากชุมชน สำหรับทริปดีๆในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอฝาง ที่ให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกตลอดทั้งทริป และชาวบ้านชุมชนบ้านแม่สูนน้อยที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และคอยดูแลพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ